ร้อนมาก
ขอ
อย่างแรก ขอ ซาวเสียง One Bangkok เลยครับ
ครับผม ก่อนอื่นเลยสวัสดีนะครับผมแฟนๆครั้งหนึ่งนะครับผม อยากจะบอกว่าพวกผม ตื่นเต้นมากใช่ครับมาก ขออนุญาตให้ ผมขออนุญาตให้ทุกคนกินน้ำก่อนได้ไหมครับ อ่ะ อยากกินน้ำอะไรครับ
คือวันนี้เนี่ยทุกคนทั้ง 6 คนแบบว่าตื่นเต้นกันมาก แล้วเวทีก็ตื่นเต้นกันมาก ซึ่งผมเองก็ <coughs> ไม่ได้มีความตื่นเต้นนี้มานานแล้วกับวันที่เพิ่งผ่านมาผมก็ตื่นเต้นมาก
หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ได้รู้จักพวกเรา พวกเราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมยิม DEXX ครับ
สวัสดีครับ ผมติวเตอร์ DEXX ครับ
สวัสดีครับป๋อ DEXX ครับ
สวัสดีครับ เจมส์สุ DEXX ครับ
สวัสดีครับตีตี DEXX ครับ
สวัสดีครับ อูอู DEXX ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าแบบสำหรับใครในที่นี้ที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ ก็ทำความรู้จักกันได้นะครับผมแล้วก็ ถ้ายังไม่โดนตกนะครับ ก็มาเอ็นดูพวกเราได้นะครับ พี่สาวครับ
ครับก็